Good morning. How are you? เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม สัปดาห์ที่แล้วนะคะทำการบ้านกันได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะอ่าพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนนะคะ หยิบหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาได้เลยค่ะ หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด สี่ หน้านะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจว่ามันเยอะนะคะ หน้าที่ สิบสี่ นะคะ จะเรียนแค่ข้อ C หน้าที่ สิบห้า เรียนข้อ C ก็คือต่อเนื่องกันนะคะ แล้วก็ข้อ D หน้าที่ สิบหก ข้อ F นะคะ ข้อ G ยังไม่เรียนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเรียนกันในห้อง ข้อ H นะคะ สรุปแล้ววันนี้เราเรียนแค่ข้อ C ข้อ D ข้อ F แล้วก็ข้อ H ข้อ I นะคะ ข้อ I ด้านล่างด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนดูก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัด เราจะต้องมาทบทวนก่อนนะคะ ทบทวนในเรื่องอะไร หน้าที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด สี่ หน้านะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจว่ามันเยอะนะคะ หน้าที่ สิบสี่ นะคะ จะเรียนแค่ข้อ C หน้าที่ สิบห้า เรียนข้อ C ก็คือต่อเนื่องกันนะคะ แล้วก็ข้อ D หน้าที่ สิบหก ข้อ F นะคะ ข้อ G ยังไม่เรียนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเรียนกันในห้อง ข้อ H นะคะ สรุปแล้ววันนี้เราเรียนแค่ข้อ C ข้อ D ข้อ F แล้วก็ข้อ H ข้อ I นะคะ ข้อ I ด้านล่างด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนดูก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัด เราจะต้องมาทบทวนก่อนนะคะ ทบทวนในเรื่องอะไร คุณครูจะทบทวนหลักการใช้ ed นะคะจำได้ไหมคะ verb กริยาช่องที่หนึ่ง verb กริยาช่องที่สอง verb กริยาช่องที่สาม อดีตปัจจุบันอนาคตจำได้ใช่ไหมอ่า หลายๆคนจำได้หลายๆคนจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเล็กน้อยนะคะ หลักการเติม ed นักเรียนจำได้ไหมมีห้าข้อ ที่คุณครูเคยเน้นย้ำมาตลอดตั้งแต่เรียนชั้นป ห้า ใช่ไหมคะ ว่าการเปลี่ยนปัจจุบันให้เป็นอดีต เปลี่ยนอย่างไรจำได้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนกันเล็กน้อยนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคำที่ลงท้ายด้วย e ให้เติม ให้เติม d ลงไปได้เลย ไม่งงนะคะ ความหมายตรงตัวนะคะคำที่ลงท้ายด้วย e ให้เติม d ลงไปได้เลยนะคะ เพราะเราเรียนเรื่องคำกริยา เติม ed นะคะ เติม ed ed ต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ นะคะ ห้ามเป็นพิมพ์ใหญ่เด็ดขาดนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรก ข้อแรก ข้อแรกนะคะ love love เออ เห็นไหมคะ ปกติ love เราจะเขียนว่า L O V E ใช่ไหมคำสุดพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนี้ก็คือ e ให้เติม d ลงไปได้เลย อ่ะ ข้อที่สอง like like เออ เห็นไหมคะ like จะเขียนว่า L I K E ตัวสุดท้ายของคำนี้ลงท้ายด้วย e ก็เติม d ลงไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y มีสองกรณีนะคะ มาดูกรณีที่หนึ่งนะคะ หน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เอามาดู Mary มาดูคำแรกนะคะ Mary ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายของคำนี้คือ y ถูกไหมคะ แต่ว่าหน้า y แต่ว่าหน้า y แต่หน้า y เป็นสระ หรือเป็นพยัญชนะคะ ตัว r เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะ เป็นพยัญชนะ ใช่ไหม ก็ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed ไม่งงนะคะ ไม่งงนะ study study หน้า y เป็นตัว d ตัว d เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะ เป็นพยัญชนะถูกต้องค่ะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed study ไม่งงนะ carry carry แปลว่าร้องไห้ หน้า y เป็น r นะคะ หน้า y เป็น r เป็นพยัญชนะให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed โอเคเนาะ ไม่งงนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกรณีที่สอง ถ้าหน้า y เป็นสระ ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม ed นะคะ นักเรียนดูข้อนี้ play play หน้า y เป็นตัว a ตัว a ก็คือสระ อ่ะ เขียนให้ชัดนะคะ play l a y play แปลว่าเล่น หน้า y เป็นสระ ก็เติม ed ลงไปได้เลยค่ะ enjoy e n j o y หน้า y เป็นตัว o ตัว o เป็นสระ ก็ให้เติม ed ลงไปได้เลย โอเคเนาะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจถามมาได้นะคะ เอาเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปเลยค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าคำกริยาที่มีพยางค์เดียว สระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดตัวสุดท้าย อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ed งงไหม อ่านแล้วงงเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ คำว่า plan plan คำว่า plan ก็คือวางแผน plan ก็คือพยางค์เดียว ก็คืออ่านออกเสียงอะ เสียงเดียว plan อันนี้โอเคนะ สระตัวเดียว สระตัวเดียว มาดูค่ะ สระคำว่าสระตัวเดียว P L A N นะคะ คำ คือคำนี้ลงท้ายด้วย n ใช่ไหม ลงท้ายด้วย n ข้างหน้า n คือ a a ซึ่งเป็นสระ ก็คือตัวสะกดตัวเดียว เพิ่มตัวสะกดสุดท้ายก็คือ ไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่ม e นะคะ ให้เพิ่ม n นะคะ ให้เพิ่มตัวสุดท้าย ให้เพิ่มตัวสุดท้ายของคำคำนั้นลงไปหนึ่งครั้งแล้วเติม ed P L A N หน้า N เป็นสระ หน้า N เป็นสระ ให้เพิ่ม ตัวสุดท้ายคือตัว N เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วเติม ed โอเคนะคะ คำที่สอง fix ติดตั้ง F F I T พยัญชนะตัวสุดท้ายตัวนี้ ข้างหน้าเป็นสระ ให้เพิ่มตัว t เพราะตัวสุดท้ายคือตัว t ใช่ไหมคะ ให้เพิ่มตัว t แล้วเติม ed b beg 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 ที่แปลว่าขอ เห็นไหมคะ หน้า beg หน้า beg เป็นหน้าตัว G เป็น E เป็นสระ ให้เพิ่มตัว G แล้วเติม ed โอเคนะคะอ่ะมาดูข้อที่สี่ต่อเลยค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่สี่ คำกริยาที่ลงท้ายด้วยสระตัวเดียว และออกเน้นออกเสียงเน้นพยางค์หลังเน้นหนักนะ เน้นหนักนะ ให้เพิ่มตัวสะกดตัวท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วเติม ed ตัวอย่างคำว่า perfect นักเรียนดูคำคำนี้ ตัว r ลงท้าย หน้าตัว r เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะ เป็นสระใช่ไหมคะ เพราะสระมีกี่ตัว สระมีห้าตัว A A E I O U หน้าตัว R เป็นตัว E ก็คือสระ ให้เพิ่ม ให้เพิ่ม ตัวสุดท้าย อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ed เข้าใจนะ reflect reflect admit admit เห็นดูนะ ดูคำว่า admit นะ อ่ะ spell ซิ admit น่ะ อ่ะ admit ก็ A D M I T เห็นไหมคะ นักเรียนดูตัวสุดท้ายของคำนี้คือตัว T หน้าตัว T คือตัว I ซึ่งเป็นสระ ให้เพิ่มตัวไหนคะ ให้เพิ่มตัว T อีกหนึ่งตัว แล้วเติม ed ลงไป เข้าใจนะ มาดูข้อต่อมาเลยค่ะ ข้อที่ห้าก็คือข้อที่ไม่ได้เข้าข่ายข้อที่หนึ่งถึงสี่ก็ให้นักเรียนเติม ed เข้าไปได้ได้เลยปกตินะคะ ข้อที่ห้าก็คือข้อที่มันไม่ได้อยู่ในกฎของข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นักเรียนก็เติม ed ลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่สิบสี่นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่สิบสี่นักเรียนจะเห็นว่าข้อที่ A กับข้อ B มันเป็น listen listen นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ listen นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันในห้อง แล้วเราค่อยมาทำกันในห้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อข้อ A กับข้อ C พูดผิดค่ะ ข้อ A กับข้อ B ไม่ต้องทำ ให้นักเรียนมาทำข้อ C ให้นักเรียนมาทำข้อ C ได้เลยนะคะ อ่าทีนี้มาดูข้อ C นะคะ นักเรียนจะต้องทำข้อ C โจทย์บอกว่า complete the table A โจทย์บอกว่าให้นักเรียน เติมรูปของกริยาที่ไม่ได้ผัน in infinitive นะคะ infinitive ลงในช่องหนึ่งของตาราง และคำกริยาช่องสอง past tense ลงในตาราง มาดูตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ คือคำว่า love love เออนักเรียนดูนะ ดูนะคะ love ลงท้ายด้วย e ลงท้ายด้วย e เขาก็เติม d เข้าไปได้เลยอยู่ในกฎข้อไหนครูไม่ทราบนะคะ ให้นักเรียนกลับไปเอง ไปทบทวนนะคะคุณเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ หลายครั้งด้วยอ่าทีนี้มาดูข้อที่สองเขาให้คำว่า name เขาให้คำว่า name นะคะ เราต้องเติมอะไรลงไปอ่าข้อที่สามเขาให้ look เออมา นักเรียนดูนะ จะเข้ากฎข้อไหนบ้าง แล้วข้างหน้า ข้างหน้านี้ตรงช่อง infinitive เราจะต้องเติมอะไร เพื่อให้ past tense เป็นคำนี้ โอเคนะ เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจถามมาในคอมเมนต์ในแชทได้นะคะ ในแชทไลน์ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อ C นะคะ มาดูข้อ C ข้อ C เนี้ย ข้อ C เนี้ย มันจะเป็น complete the sentence table B นะคะ B B ก็คือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงไปเลย infinitive เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงไปเลย อ้าวแล้วครูครับ ครูคะ หนูจะรู้ได้ยังว่าเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงอย่างไร เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมีกริยาสามช่อง นักเรียนจะต้องมีสมุดหนังสือพจนานุกรมที่มีกริยาสามช่อง แต่ถ้าหากนักเรียนไม่มีในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตก็มีให้นักเรียน search ค้นหาได้นะคะ ข้อ A Table A เมื่อกี้ก็คือเข้ากฎห้ากฎเมื่อกี้ที่เราเรียนกันมา infinitive ส่วนข้อ B ก็คือกริยาที่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงแต่ความหมายยังคงเหมือนเดิม โอเค เข้าใจเนาะอ่ะมาดูข้อ C ต่อเลยค่ะ มาดูข้อ C ข้อ C เข้าใจแล้วเนาะอ่ะทีนี้มาดูข้อ D ต่อเลยค่ะ ข้อ D ข้อ D เราเรียนเกี่ยวกับ past tense ใช่ไหม เราเรียนเกี่ยวกับ past tense คำว่า is am are are ก็คือ verb to be ใช่ไหมคะ คำสามคำนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นอดีต ถ้าเป็น past tense มันจะเป็นอีกคำหนึ่ง มันจะเป็นอีกคำหนึ่ง ซึ่งนักเรียนจะต้องไปค้นหา ซึ่งนักเรียนจะต้องไปค้นหาเองนะคะ อ่า แต่ครูบอกแนะนำให้ไปก่อนก็มีคำว่า was กับ wasn't were กับ wasn't นะคะ was was ใช้กับ is อ้าวใจดีอ้าว were ใช้กับ are are was เป็น is ก็คือใช้กับประธานที่เป็นอะไรคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์ are ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ส่วนใส่ not ใส่ isn't เข้าไปใส่ not เข้าไปจะกลายเป็นปฏิเสธขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องอ่าน อ่านโจทย์ แล้วนำคำทั้งสี่คำนี้นำคำทั้งสี่คำนี้มาตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ เผื่อมีบางคนไม่เข้าใจเนาะคะ อ่ะ พอดีมีเสียงคอมเมนต์มาว่า เออ แล้วถ้าเด็กทำไม่ได้เลยล่ะ ยกตัวอย่างแค่นี้นะ อ่ะ ยกตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่ง ต้องขอบคุณเสียงคอมเมนต์นะ นะคะ อ่ะ ครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อก็คือข้อที่สองนะ ป สี่ ส่งงานแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง นักเรียนจะต้องเติมอะไรล่ะ เขาไม่มีคำถามมาให้ถูกไหม นักเรียนก็ต้องใส่ did ถูกไหม Did Jack have a lot of homework yesterday นะ ตอบว่าอะไรล่ะ No he ถาม did ตอบ did แต่ถ้ามี no ก็ต้องมี not โอเคไหม เข้าใจนะคะ อ่า มาดูข้อต่อมาเลยค่ะ มาดูข้อ E เสร็จแล้วข้อ F ข้อ F ข้อ F เขาบอกว่า circle the correct word ก็คือให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์นะคะ ให้เหมาะสมกับประโยค ให้เหมาะสมกับประโยคนะคะ ให้เหมาะสมกับประโยค นักเรียนสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำคือ นักเรียนจะต้องรู้คำอ่านคำแปลพวกนี้ก่อนอย่าขีดเส้นใหม่ไม่สวย อ่ะ นักเรียนจะต้องรู้คำอ่าน Paula to go on a beach hug last week คือนักเรียนต้องรู้คำแปลก่อน ก่อนที่นักเรียนจะต้องมาเติม ก่อนที่นักเรียนจะต้องมาวงคำศัพท์ ว่านักเรียนจะวงว่าอะไร วงคำอะไร โอเคไหม นะคะ บางข้อเป็นอดีต บางข้อเป็นปัจจุบัน อ่า นักเรียนจะสังเกตได้อย่างไรว่าข้อไหนเป็นอดีต ข้อไหนเป็นปัจจุบัน มันก็จะมีจุดที่ชี้ให้เห็นเลยว่า เออ ข้อนี้เป็นอดีตนะ ข้อนี้เป็น ข้อนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะ ข้อนี้เป็น verb ช่องที่สองนะ อ่ะ มองไม่เห็น อ่ะ เขียนข้างล่าง คือข้อนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่ง ข้อนี้เป็น verb ช่องที่สอง มันจะมีจุดข้อสังเกตได้อะนะ ข้อเหมือนข้อที่สองอะมองปื๊ดไปอะเห็นคำว่า yesterday อะ yesterday ก็คือเมื่อวาน เมื่อวาน did ถูกไหม มันก็จะเป็นอดีต verb ช่องที่สอง นักเรียนต้องเติม ed ถูกไหม ส่วนข้อไหนที่ ที่เนื้อความเนื้อหา มันไม่ได้ระบุถึงอดีตอะนักเรียนก็ใส่ verb ช่องที่หนึ่งก็คือปัจจุบันนะ โอเคนะคะ อ่ามาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ มาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือหน้าที่ สิบเจ็ด ข้อ H กับข้อ I ถ้านักเรียนมองผ่านๆแล้วเนี่ย เราเคยเรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด ก็คือหน้าที่ สิบเอ็ด นักเรียนเปิดกลับไปดูได้นะ อ่า โจทย์บอกว่า rewrite the sentence ให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่ ให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่ มันจะเหมือนกับหน้าที่ สิบเอ็ด เป๊ะเลยนะ มันจะเหมือนกับหน้าที่ สิบเอ็ด เป๊ะเลย ก็คือเขาจะให้คำศัพท์มาแล้ว ให้ประโยคมาแล้ว แต่ให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่นะคะ ให้เขียนประโยคใหม่ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจเปิดกลับไปดูหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ โอเคนะคะ พอเราเพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อ I มาดูข้อ I นะคะ มาดูข้อ I มาดูข้อ I ก็เช่นกันค่ะ เราเรียนผ่านไปแล้วหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ How does he look? How does he look? เวลาตอบ เขาถาม he ตอบ he ใช่ไหม อ่า look ประธานเป็นเอกพจน์ คำกริยาต้องเติม อ่า เติม s แล้วก็ smart แล้วก็ smart โอเคนะ เข้าใจนะ เราเรียนผ่านไปแล้วหน้าที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ หน้านี้ไม่ยาก หน้าที่ สิบเอ็ด หน้าที่ สิบเจ็ด นี้ไม่ยากนะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด ไม่ยาก เพราะเราเรียนผ่านกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ เอาวันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ ไม่เข้าใจยังไงก็ถามมาได้นะคะ ในแชทนะคะ ในแชทไลน์ห้องของเรานะคะ อ่า โอเคค่ะ see you again goodbye.